สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับสัปเหร่อครัวแตกครับมื้อนี้ มาเที่ยวครับ หันหน้ามาหน่อยสิพี่มอส โอ้ยอยากติดลิขสิทธิ์เพลงพี่น้องเอ้ยจากเพลงดังๆผมจะ ม่วนวะ กินหรือแดกครับนี่ อันนี้ไปไปรอบแรกแล้วนะอันนี้รอบสองนะพี่น้อง กินหรือแดกครับ
อย่าล้าง
แบะแบะแบะ แบะแบะพี่มดจะไปกรุงเทพแล้วนะครับบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย อีกเดือนหนึ่งครับพอกันไหมจังไปครับ พี่มดจะไปทำงานแล้วนะฮะ ไปเมื่ออื่นนะฮะ อย่าเฟียนะฮะอย่าเฟีย เอาโทรศัพท์ออกยัง
ไม่มี
เออ
พี่มด
ไป ว่ายน้ำเป็นอันนี้ว่ายน้ำไม่เป็นนะนี่
ทำไมให้ไปอยู่ไกลจังเลย อ่าผิดไปนั่งเตรียมตัวเสียวได้เลย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาให้แห้งเด้อเอาให้แห้งเด้อเอาให้แห้งเลย
อับเว้ยไปไหมพี่ ไปบอ อย่าให้ตกน้ำเด้อ
ขันโต๊ะไปนั่งหลังเด้อให้นั่งหนาดิ
เออ ไป ไปไหมพี่มิ้วว่าไปป่ะพี่มิ้ว
อยากไปน้องเขานะ มันน่ากลัว ให้หนูโตก่อนให้พี่มิวโตก่อน
อ่ะไปแล้วพี่น้องคุณ ตายแท้ลูกเขา มันสิติดลิขสิทธิ์เพลงพี่น้อง
สุดยอดเลยพอเอียงพอเกือบตกแตก พอดีสูงสุดเลยยอด
มวนบ่ เปียกเบิดเลยมึง
เป็นตาย
ขวมเด้อเอา
พอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย มาลำสิตกหานมาลำสิตกหานแล้วเอ้ยตายแล้ว มาลำสิตกหานโอ้ถ่ายคลิปมาท่านมา
เจ้า
มาลำตกหาน
นี่นี่ถ้าสมมติว่าไอ้ดมโต๊ะนี่หมดบ่เหลือเด้
ฮะ ม่วนวะ
บ่
อยากเรียนอีกวะ
บ่
จับมือ
ตกว่าหันอีกโอ้ย สวยอ่ะ แมนมันเปียก
โอ้ยยันได้ติดลิขสิทธิ์ ห่อนบ่ม่วนบ่ มาสองตัวนอนแล้วสิกลับแล้ว ตอนนี้สี่โมงกว่าสิห้าโมงห้าโมงแล้วมั้ง เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดดังเด้อ <laughs> ดังแมบ
เฮ้ย อย่ามาโลภ
อย่ามาเลิฟ
เดี๋ยวกระดูกหัก
กล้องมันมั่วเปล่าวะ เราเซตก่อน ใครวะ ใครวะ ใช่ไหม หนู หนูคือใคร ใครคือหนู
ยิ้มบ่ยิ้มบ่ ฮะ
ฮะ
ไอ้น้อย เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่เอาใส่ไม่ชอบใส่เข้ม
ม่วนว่ามันนี่เล่นพัฒนาโบดไปไหนเกือบตายครับ
เก็บมากินไข่เข้มนะ เก็บ
แม่นวะ
ไข่เข้มนะ
เกือบตายว่าเกือบตาย เกือบใจขาดใต้ลูกเขา โอ้ยนี่หยังวะ
หัวผู้ใดดอกถือแก้มนี่
เกือบใจขาดใต้ ลูกเขา
เอามา
ไปสิเอาไปเสียวเอง
โอ้ บ้าแล้ว
มันตอนนี้ถามแม่มึงเจ้าหน่อยก็จะได้ถามมึงนะมัน